สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Reon Gamer เช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Line Ranger นะครับอันนี้ก็เป็น EP แรกของผมนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นไม่นานมานี้นะครับ เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อ 4 วันที่แล้ว ก็นี้เป็น EP แรกนะครับ ก็ <coughs> จะมาเคลียร์ stage ที่ผ่านไปแล้วครับ มาเคลียร์อีกรอบหนึ่งเพราะว่า stage ล่าสุดที่ผมยังไม่ผ่านนะครับ เพื่อนใช้ไปเรียบร้อยครับไม่เหลือเลยไม่เหลือแร่เลยครับ ขายดีกว่ารอเล่น รอเล่นรอเล่นไม่ขายไป นี่1,700ครับ ก็ได้เยอะนะ ก็ไปดู stage แล้วครับ stage ไหนดีนะ112แล้วกัน ก็ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราผมนะครับ มาไป เอ้า อีกแล้วอ่ะโอ้ช่างมันไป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  อุ้ย อาจจะชนะอยู่ น่าจะนะ น่าจะชนะอยู่แหละ มันเป็นอย่างนี้วะอ๋อ เดี๋ยวถ้าไหวนั้นก็แช่เลย ถ้ามันล้มสักทีอะว่าแช่ไปเลยมั้งผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หนึ่งสองสามพันเลย ใช้ไปตายซะไอ้พวก กระจุก เราจะเอาป้อมอย่างเดียวนะ มันตายแน่ๆเลย เรานี่แหละจะตาย ไปไปขยงเลย ยกขยงยามเช้า ชนะแล้วมั้ง ถ้าไม่มีตัวไหนตายซะก่อนนะ ป้องกันไว้ อย่าเอ็ดเวิร์ด จะชนะแล้วจะชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วชนะเย้ ผ่านแบบ หน้าด้านๆนะครับ ผมมาเก็บตังค์ให้ รอนอีกแล้วอ่ะโอ้ยได้จะเบื่อเนี่ยรอนเนี่ย ก็112สี่ก็ต้องเป็น113ใช่ไหม เพื่อนสนิท จัดมา55ก็เอา ไป ใช้ไปเลยโอ้ดีอยู่นะ ดีนิดนึง yellow มาผมโคตรชอบเลย แช่แข็งเลย ไม่งั้นเดี๋ยว yellow มันจะไป นี่ครับนี่ครับ จัดไปหนึ่งดอก โหไม่ตายอีก โอ้ยต้องใช้แบบเปลืองซะแล้ว เนี่ยนี่มึงยังอยู่อีกเหรอครับเนี่ย ต้องกลับตีนสักรอบ โหดจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายนะเว้ย โอ้ยไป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  ป้องกันไว้เลยพวก เดี๋ยวต้องเรียกตัวนี้ออกมาด้วย บาพลิกร ไปน้ำปี เฮ้ยชนะนะเว้ยชนะชนะ ไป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 เรื่อยๆต้องเรียกฮิตแมนมา ชนะแล้วชนะชนะ yes ก็ ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้ครับผมแค่เรามาลอง test เฉยๆ นะครับก็ใคร ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe ล่ะเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ กด subscribe นะครับจะเป็นพระคุณมากผมตอนนี้ผมอยากให้ถึง50 sub เร็วๆ นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย